สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong 2-3 วันนี้มีคนถามกันเยอะมากเกี่ยวกับสาเหตุของสะพานกลับรถที่พระราม2ถล่ม เขาอยากรู้สาเหตุ และสาเหตุมันง่ายนิดเดียวผมสามารถอธิบายได้ภายใน 5 นาที และผมจะบอกด้วยวิธีป้องกัน วิธีทำให้มันถูกต้อง มันแทบไม่ต้องใช้หลักวิศวกรรมอะไรมากมาย มันใช้ทักษะงานช่าง เป็นที่น่าเสียดายเหลือเกินที่ในเมืองไทยนั้นคนที่มาเรียนวิศวกรรมเนี่ย ที่จะไปเป็นวิศวกรจำนวนมากไม่มีทักษะงานช่าง สมัยนี้เขาเรียกว่า engineering sense สำหรับผู้ที่ต้องการสนับสนุนช่อง Loy Academy ก็สามารถสั่งซื้อเสื้อโปโลสีขาวที่ใส่แล้วดูใฝ่รู้ เนื้อผ้าดีมาก ก็คือผมเลือกเนื้อผ้าที่ดีที่สุดในตลาด ด้านนอกเป็นลายฉลุแต่ว่าด้านในนุ่มเหมือนกับผ้าฝ้ายใส่สบาย มันมี2แบบให้เลือกคือแบบยูนิเซ็กที่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย กับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบของผู้หญิงโดยเฉพาะ ต่างกันอยู่นิดเดียวก็คือแบบของผู้หญิงนั้นชายเสื้อสั้นกว่า อกเล็กกว่า แล้วก็เอวคอด แขนจ้ำ ไม่มีกระเป๋า ราคา 470 บาท บวกค่าส่ง 45 บาท ซื้อ2ตัวขึ้นไปไม่เสียค่าส่ง ผมนำรูปสะพานที่มีลักษณะคล้ายกัน เดี๋ยวผมจะผ่าตามแนวดิ่ง ในกรอบที่เป็นสีแดงเนี่ย ผ่าให้ตรงกับตอหม้อเลย แล้วมาดูว่าภาพหน้าตัดของสะพานมันหน้าตามีลักษณะอย่างไร มันก็มีลักษณะตามที่เห็น มันจะมีคานวางตามแนวยาว ก็คือขนานไปกับทิศทางที่รถวิ่ง แล้วก็ตามด้วยพื้น แล้วก็ขอบที่มันยื่นออกไป ส่วนที่เขาต้องการซ่อมนั้นก็คือพื้นที่ผมระบายสี แต่การจะซ่อมพื้นเนี่ย เขาดันไปลื้อไอ้จุดนี้ พอลื้อจุดนี้ มันก็จะได้แบบนี้ถูกไหมครับ แล้วคุณเห็นไหมว่าชิ้นที่อยู่ริมเนี่ยมันไม่สมดุล น้ำหนักทางขวามันมากกว่า มันก็กระดก มันมีสาเหตุอยู่แค่นั้นเอง กระดกมาแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ตกลงมา ร่วงลงมาใส่รถที่กำลังวิ่งอยู่ และวิธีแก้ปัญหาล่ะ คุณก็ต้องค้ำยันมันก่อน หรือลื้อในส่วนที่อยู่ด้านข้างก่อน ถ้าต้องการลื้อในส่วนที่อยู่ด้านข้างอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่ต้องการลื้อในส่วนที่อยู่ด้านข้างก็หาอะไรมาค้ำในลักษณะแบบนี้ ถ้าต้องการลื้อเฉพาะด้านขวา ก็ค้ำเฉพาะด้านขวา โดยที่คำนวณแล้วไอ้ฝั่งซ้ายนั้นยังสมดุลอยู่ เมื่อรื้อเสร็จซ่อมได้แล้วถึงจะมารื้อ section ต่อไป ลักษณะแบบนี้ section ที่อยู่ตรงกลางนั้นคุณก็ต้องไปค้ำอีกด้านหนึ่ง นี่คือส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 และส่วนที่ 4 เอาละครับ คลิปนี้สั้นจุดจูเพราะปัญหามันง่ายนิดเดียว ถ้าสมมุติฐานของผมถูกต้อง สาเหตุก็คือความมักง่ายของวิศวกรที่ควบคุมไม่ดูแบบแปลนให้ดี และบริษัทที่จ้างวิศวกรคนนี้ก็ควรจะออกมารับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น ผมไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุที่ป้องกันไม่ได้ และนั่นคือความเห็นส่วนตัว ขอขอบพระคุณที่ติดตาม แล้วก็ถามคำถามดีๆมา สวัสดีครับ
คือปกติถ้าเกิดว่าเป็นลายฉลุแล้วมันสองฝั่งเนี่ยบางทีใส่ด้านในมันไม่สบายไง
อา ใช่ อืม
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าด้านในเป็นผ้าฝ้ายเฮ้ยน่าสนใจแล้วพอมาเห็นของอ้าวโห
อา จับแล้วครับ
เออมัน
เราได้จับแล้วครับ
ที่บอกว่าใส่สบายอ่ะก็เพราะอย่างนี้นี่เอง
ครับ เราเข้าใจถึงเหตุและผลเลยที
คุณผู้ชมที่อยากจะสั่งนะครับก็สามารถแอดไลน์ไปที่เบอร์นี้ได้เลยที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง 0979691697 อันนี้นะครับ
ครับ